ณร้านอาหารแห่งหนึ่ง มีเจ้าของร้านชื่อว่านาวาเจ้าของเมืองหิมะ ซึ่งมีห้องบุฟเฟ่ส่วนตัวที่เพื่อนสนิทอย่างออนเซนแพนกวินน้อยได้จองเอาไว้ ในขณะเดียวกัน คินคินไดโนเสาร์ทีเร็กได้เดินเข้าไปในห้องบุฟเฟ่ส่วนตัวของออนเซนด้วยความไม่รู้
อุ๊ยอาหารสปาเกตตี้อร่อยจัง อยากกินดีกว่า ง่วงนอนแล้วนอนดีกว่า
คินคินหลับไปด้วยความง่วงนอน หลังจากนั้นไม่นาน ออนเซนเดินเข้าไปในห้องเห็นสปาเกตตี้ที่เหลือจึงตกใจมาก
เกิดอะไรขึ้น ทำไมสปาเกตตี้ของฉันเหลือนิดเดียว
ออนเซนเห็นคินคินจึงเดินเข้าไปปลุก
นี่นายตื่นตื่นนายกินสปาเกตตี้ของฉันทำไม
ระหว่างที่ออนเซนและคินคินกำลังทะเลาะกัน โมด้าแมวดำเจ้าของร้านก็เดินเข้ามา
เหมียวเหมียวหยุด ทำไมถึงทะเลาะกัน
เขากินสปาเกตตี้ของฉันน่ะ ฉันไม่รู้ ฉันไม่ผิด
คินคินโกรธจึงเดินออกไปจากร้านอาหารด้วยความงุนงงของออนเซนและโมด้า คินคินที่ยังโกรธอยู่ไม่รู้จะทำยังไงจึงโทรไปนัดต้าลูฟี่ราชาโจรสลัด
เดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันที่ทะเลทรายกันนะ
โอเค
คินคินและต้ามาเจอกันที่ทะเลทรายด้วยความมุ่งมั่น
เดี๋ยวเราต่อสู้เล่นๆกันไหม
โอเค
หลังจากนั้นทั้งสองต่อสู้กันเล่นๆและเริ่มจริงจังขึ้นจนคินคินแพ้ คินคินโกรธมากจึงเดินกลับบ้านขณะเดียวกันนาวาเพื่อนของคินคินและต้าได้เดินผ่านมาเห็นเหตุการณ์ไม่อยากให้เพื่อนทะเลาะกันจึงได้มาคุยกับโมด้า
เหมียวเหมียว
เมื่อกี้เราเห็นไดโนเสาร์ทีเร็กซ์และลูฟี่ราชาโจรสลัดทะเลาะกันเราไม่อยากให้เขาทะเลาะกันเลย
เหมียวเหมียวฉันก็เห็นไดโนเสาร์ทีเล็กและนกเพนกวินทะเลาะกัน ฉันไม่อยากให้พวกเขาสองคนทะเลาะกัน
เรามาวางแผนคืนดีกันไหม
นั้นเราไปซื้อสาหร่ายให้พวกเขากินกัน
ณร้านขายของชำแห่งหนึ่งที่อยู่ๆก็มาจากไหนไม่รู้
เหมียวเหมียว
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
เหมียวขอรับสาหร่าย2ถุงเหมียว
โอเคจัดไปค่ะ
ราคาถุงละกี่บาทครับ
เหมียว
ถุงละ10 บาทค่ะ
เหมียว
หลังจากได้รับสาหร่าย นาวาและโมด้าได้มายืนคุยกัน
เราพาเพื่อนไปเที่ยวกันดีไหม
เหมียวไปเมืองน้ำแข็งกัน
ฮัลโหล ไปเมืองน้ำแข็งกันไหม
เหมียว
โอเค เย่
ณเมืองน้ำแข็งซึ่งบรรยากาศยังคงตึงเครียด นาวาเจ้าของเมืองออกมาต้อนรับทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่เมืองน้ำแข็งครับ
เหมียว
เรียกพวกเรามามีอะไรหรอ
เรียกพวกเรามามีอะไรหรอ
ไปเล่นสเก็ตกันเถอะ
ไม่
เหมียวอย่าทะเลาะกันเลยมันไม่ดีนะเรามากินสาหร่ายกันเถอะ
หลังจากทุกคนได้กินสาหร่ายและฟังเพลง ทุกคนก็ได้ปรับความเข้าใจกัน
ฉันขอโทษ ฉันอารมณ์ร้อนเกินไปถึงไม่มีใครชอบฉัน
ไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนกันอภัยให้กัน
หลังจากนั้นทุกคนได้ไปเล่นสเก็ตอย่างมีความสุข และนาวาได้หันมาเห็นข้าวตูก็ตกใจ
อ้าว ตามมาได้ไงเนี่ย
เหมียว
ตามมาดูว่าสาหร่ายที่ฉันให้ไปได้ผลจริงหรือเปล่า
เหมียว